ถามดู
โอเคครับ
จุดกลางเต็นท์ไปทางไหนครับ
อ๋อ สายมือเลยครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่ไป
อ่ามันมีกี่จุดครับ มันมี
มีจุดจุดเดียวกางเต็นท์จุดสอง
ไปอีกประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณสักห้าร้อยเมตรครับ เนี่ยครับฝั่งนู้นเลยครับ ฝั่งนู้นสุดไป
ครับขออนุญาตถ่ายวิดีโอนิดนึงฮะ
อ๋อครับผม
ประมาณอีกห้าร้อยเมตรครับเจ้าหน้าที่ดูแลดีมากเลยครับสแกนโควิดด้วย
ถ้ามาทางนู้นมันต้องอ้อมทางไหนวะ
มีดอกไม้ถ่ายรูปเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอสีน่าจะชอบครับ มีเก้าอี้นั่งด้วยครับถ่ายจากข้างล่างสวยงามมากเลยครับ เขื่อนภูมิพลครับ มาตอนนี้ยังอายุน้อยๆครับ ตอนนี้อายุมากแล้วเป็นรอบที่สองครับที่มาเขื่อนภูมิพลนะครับ เรามาถึงประมาณกี่โมงแล้วน้องมาเอสี
แปดจุดสี่
เรามาถึงประมาณ สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ บรรยากาศ ทางเข้าลาน ลานกลางเต็นท์นะครับ มีรถรางนำเที่ยวด้วย มีเดินถ่ายรูปตรงนี้จุดกลางเต็นท์ จอดจาก พวกออกกำลังกาย เดี๋ยวเราจะรู้ว่าตรงไหนเป็นที่จอดรถนะครับนี่มีรถจอดอยู่เยอะแต่ไม่รู้คนที่มาจอดรถเพื่อออกกำลังกายหรือว่ามากางเต็นท์นะครับ อยู่ด้านซ้ายมือครับมีป้ายบอกว่า
เหรอจอดตรงนี้นะ
จุดกลางเต็นท์นะครับ
เราได้อันนั้น รถเข้าไม่ได้แล้วได้แค่นี้ เราไม่ได้เข้าแล้วเข้ามาที่ขนาด
เดี๋ยวเราจะลงไปดู ที่สำหรับเหมาะๆจอดรถก่อนนะครับแล้วเข้าห้องน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนพ้องน้องพี่ดูกันต่อนะครับ ห้องน้ำผู้หญิงครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ หลายสิบห้องครับ ห้องน้ำที่จุดกลางเต็นท์ที่ตากที่เขื่อนภูมิพลนะครับ ของผู้ชายฝั่งนี้นะครับ หลายห้องมากนะครับมมีห้องน้ำคนพิการด้วยนะครับ เขาดูแล ทุกคนเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่า คนแบบไหน นะครับ เพศหญิงเพศชายดูแลหมดเลยครับห้องน้ำเพียบ เพียบครับห้องน้ำครับ สิบสองห้องครับผู้ชายสิบสองผู้หญิงสิบสองอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าพร้อมหมดครับ มีปลั๊กไฟบริการ เป็นเขื่อนลูกนะครับเป็นเขื่อนลูกอยู่ด้านล่างเขื่อนใหญ่นะครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยขี่รถไปดูเขื่อนใหญ่นะครับสำหรับวันนี้ก็กางเต็นท์นอนตรงนี้ก่อนข้างบน ขึ้นไปดูได้แต่เขาไม่ให้กางเต็นท์นอนนะครับ อนุญาตให้กางเต็นท์บริเวณนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ของเขื่อนหรือว่า ของอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ทำตาม กฎกฎเกณฑ์ที่เขาวางให้ก็แล้วกันนะครับก็จะมีความสุข ครับค่ำคืนนี้ที่เขื่อนภูมิพลนะครับ
กะว่าไปกลางเต็นท์
เมื่อกี้พี่ชัยส่งภาพไหนมา
เขื่อน เขื่อนล่างนะครับเขื่อนเขื่อนเขื่อนลูกอยู่ด้านล่างนะครับ ข้างบนเขาไม่กางเต็นท์นะครับไปทำกับข้าวนะครับจริงๆแล้วอิ่มนะครับแต่ว่าทำไงให้มันเข้าวงจรนะครับ ก็น่าจะกินเล่นๆนะครับ
อิ่มอิ่มครับอิ่มมาก
ย่างเล่นๆอิ่มมากเลย
แต่ว่าตอนนี้เห็นแล้วอยากครับ
ตากล้อง
ไม่ได้ใครทักมาเลย
อยากแล้ว
อยากลาวครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพาเพื่อนพ้องน้องพี่ไปถ่ายรูปไปดูวิวนะครับสวยๆ
นี่จืดสนิทเลยนะ
ฮะ
จืดสนิทเลย
เนี่ย
เหยาะไหม
เอ้าไม่รู้สาวไหนทัก
เออ
เหยาะหน่อยไหม
มาไป
ให้มันนั้นนั้นหน่อยนะ
จริงๆพี่จะจะหมักไก่ได้คันนอนแต่ว่า
หัวเราะด้วย
เอ้า
ไม่เป็นไรไม่ใช่เออแต่นี่ก็ธรรมดา
แล้วเมื่อกี้ได้อะไรมาก่อน
ไม่มีแล้ว
ไม่ว่ายังมีอีกชิ้นหนึ่ง
แล้วหมาหมาก็มา จ้า ร้องอาดหรือว่าร้อง ร้องหิวอ่ะ แมวแบบนี้เหมือนจะร้องอาด
ต้องลบเหล่า เพื่อนร่วมกางเต็นท์คืนนี้ครับ เหมือนเมื่อคืนที่ อ่า ภูลังกาเลยครับ
เฮ้ยมันอาจแล้วมั้งคุณมัน
มีแค่สองคันครับ คืนนี้ก็
ยังไม่ยิงเลย
ก็ ก็มีแค่สองคันเหมือนเดิมครับเพราะว่า เพราะว่าอะไรก็ไม่ทราบ แต่
ไม่เอาน้องไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอานะคะ
ถามสอบถามแถวนี้ก็ความร้อนเพิ่มมากขึ้น สองสามวันที่แล้วอากาศหนาวครับที่เขื่อนภูมิพลนะครับ แต่คืนนี้ก็กลับมาร้อน
อืมทำท่าทำท่าแล้วทำท่าเจ้าเล่ห์ทำท่าเจ้าเล่ห์
สามสิบ เจ็ด สามสิบหกองศาเหมือนเดิม
สามสิบเก้าครับสามสิบเก้า
สามสิบเก้านะครับ แต่ว่าบวกอุณหภูมิท่อรถไปด้วยครับ
นี่ครับ อันนี้ อันนี้ห้าสิบองศาครับ เดี๋ยวไปล้างก่อนครับ
ระวังระวังดุดหม้อ
ก็มีความสุขไปอีกแบบนะครับมีความเป็นส่วนตัว ห้องน้ำสะดวกนะครับไฟฟ้าพร้อม อยู่ใกล้โรงงานผลิตไฟฟ้าส่วนตัว สว่างสว่างทุกจุด
ไปลูก
ปลอดภัยครับมีเจ้าหน้าที่
ไม่เอา
ยามรักษาความปลอดภัยเป็นกากะ นะครับ
มันกินเลยนะ เดี๋ยวต้องเอาปลาให้มันกิน
เมื่อกี้ให้หมูไปประมาณครึ่งกิโลแล้วครับทั้งหมาทั้งแมว นะครับไม่ได้ถ่ายไว้เมื่อกี้นะครับตอนนี้ก็มาร้องอยู่อีกครับมารออยู่ก็มีครับ
นั่งค่ะ
เพื่อนร่วมโลกครับ
น้องไป
นั่งค่ะ
นี่มา
คืนนี้นอนที่เขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตากนะครับ ก็ไม่รู้จะถ้าเป็นเด็กก็พอได้เล่นของเล่นกันนะครับ แต่นี่เป็นผู้ใหญ่ก็ไม่รู้ทำอะไรก็
เอาครกเล่นครับ
เล่นครกครับ ครับ ทำแรงๆหน่อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้กลับไปซื้อใหม่ครับ ครับ
เนี่ยน่ารักนะ
นี่
พรุ่งนี้ซื้อใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้แวะซื้ออีก
ของดี ของดีต้องหินจะต้องดังกิ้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 ง
เอาพอไหม
นะครับอ่ากิ้งกิ้ง
แตกอ่ะ
อ่า นกก็พี่น้อง
เพราะ
เดี๋ยวก็ของแท้
เล่นครกไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเล่นแต่สากอย่างเดียวน่าเป็นห่วงครับ <laughs> คืนนี้ก็เหมือนเดิมครับนอนในรถครับนอนในรถ
ประชาชนครับคลั่ง
นอนในรถครับฟังแล้วอนาถาครับ
นอนกลางดินกินกลางทรายครับ
ครับ คืนนี้ก็ จบ
ไม่มีที่
อ่า
อะไรเนี่ย
วิดีโอถ่ายทอดให้เพื่อนดู
แต่ว่าไอ้เจ้าไม่มี
ในค่ำคืนที่จังหวัดตาก แค่นี้ก่อนนะครับส่วนพรุ่งนี้ก็จะเที่ยว บนเขื่อนใหญ่ถ่ายวิวไปฝากเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวถ้าเราไปซื้อ